พ่อมีควายน้ำทั้งหมดกี่ตัวครับที่อยู่กับพ่อตอนนี้
ประมาณการเอานะ
ฮะ
ไม่ถึงร้อยแล้วหญ้าก็ไม่มี
หญ้าก็ไม่มี
ครับ
ฮะ
วัชพืชบุกรุกที่
แต่ช่วงที่ผ่านมาทะเลน้อยมีน้ำท่วมขังขาดแคลนอาหารอย่างหนักทำให้ควายน้ำตายไปแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือเต๋อเชิญยิ้มเพจเต๋อศักดิ์สยามนะครับวันนี้ผมได้มาอยู่ที่ไหนรู้เปล่า <laughs> อันนี้คือทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ ทะเลน้อยพื้นที่แห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่กว้างขวางมากเลยนะครับกว้างขวางมากเลย signature ของที่นี่คือ ควายน้ำควายน้ำเป็นหลายหลายหมื่นตัวเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ เป็นที่ชุ่มน้ำของโลกก็ว่าได้นะครับตรงนี้ของโลกเลยนะครับเป็นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสะพานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือสะพานเอกชัยระยะทางจากอำเภอควนขนุน ไปที่อำเภอระโนด ห้ากิโลเมตรครับห้ากิโลเมตรแล้วทางสะพานแห่งนี้สะพานนี้นะครับเขาจะมีเป็นที่จอดพักรถเป็นที่จอดให้สำหรับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเพราะมีควายน้ำเยอะแยะไปหมดสัตว์น้ำก็เยอะนะครับนกก็มีนกสวยๆนกหายากๆครั้งหนึ่งในชีวิต ทุกท่านครับผมอยากให้ท่านมาเที่ยวที่นี่ครับมาดูความสวยความงามความกว้างขวางสุดลูกหูลูกตาของทะเลน้อย และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของทะเลน้อยคือ Buffalo Water หรือว่าควายน้ำ เคยได้ยินใช่ไหมครับควายน้ำนี่เป็นควายที่ ไม่มีคนเลี้ยงนะครับมีคนเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่าตื่นเช้ามาเขาปล่อยออกคอกเขาควายจะไปหากินเองถึงเวลาเขาจะกลับเองโดยที่ไม่ต้องไปหาหญ้าหาอะไรเขากินและตอนนี้ผมได้มานั่งอยู่กับเจ้าของ คอกควายน้ำนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
นายวิมลวัฒนรัตน์
พ่อวิมล
พิมลครับ
พิมลนะครับพิมลพิมลพ่อมีควายน้ำทั้งหมดกี่ตัวครับที่อยู่กับพ่อตอนนี้
ประมาณการเอานะ
ฮะ
ไม่ถึงร้อยแล้ว
ไม่ถึงร้อยแล้วเมื่อก่อนเป็นร้อยเหรอพ่อโอ้เมื่อก่อนคุณพ่อมีมีมีควายเป็นร้อยตัวนะครับ
ครับ
มีตอนนี้ไม่ถึงร้อยแล้วไปไปไหนหมดครับพ่อครับ
ครับ ก็ขายบ้าง ตายเสียบ้าง
อ๋อขายบ้างตายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอ่า
ตายบ้างครับ หญ้าก็ไม่มี
หญ้าก็ไม่มี
ครับ
ฮะ
วัชพืชบุกรุกที่
วัชพืชนี่มาจากไหนพ่อ
มาจากทะเลนะ
อ๋อวัชพืช
ขึ้นขึ้น มาจากทะเลพอน้ำ หลากกัน
ครับวัชพืชนี่คืออะไรนะพ่อขออนุญาตที่ว่ามาจากทะเลเนี่ยทำพวก
จอก
จอก
ไอ้แหมแล้วก็ไอ้กง
แหน อ๋อจอกแหนต้นกงต้นกงอันนี้ควายไม่กิน
ครับ ครับ
ควายไม่กินใช่ไหมครับ
ควายไม่กิน
ก็กินนิดเดียวเขาก็ละเขาเข้าไปเลยอ่าคือไม่ใช่อาหารเขา
ครับ ครับ
พ่อครับวันนี้ควายของพ่ออยู่ในคอกครบทุกตัวไหมฮะหรือเขาออกไปไหน
หมาย
ฮะ
ตอนนี้เห็นเพราะว่าเล่นกับเป็นอกลูก
ฮะ
เป็นเป็นอกมันนี้เลยเพราะว่า มันไม่น้ำแล้ว
ไม่มีน้ำละ
แต่ กับซึ่งถ้าว่ามีน้ำมันคือผมจะไม่ไม่อกเลย
อ๋อ
เพราะมันเพราะว่านี้มันก็กลับโกกหมดทุกตัว
ครับ อืมอืม แล้วเขาไปอยู่ไหนครับพ่อถ้าเกิดไม่กลับคอกไม่กลับบ้านเขาอย่างเงี้ยควายอ่ะ
ก็ตรงไหนที่เดินเดินที่
อืม
ปักได้คือมันปักเปี้ยนขูดไม้
อ๋อตรงไหนที่ไม่มีน้ำมีเนินอะไรนิดหน่อยเขาไปพักอะไรกันอยู่ตรงนั้นเลยฮะ
ที่สูงๆกัน ครับ มันไปนอนก็เกี่ยวกับนอนคลุ่นคือป้องกันยุงป้องกันแมง
นอน ครับแล้วพ่อ ทำยังไงถึงจะได้รู้ว่าควายเราอยู่ตรงไหนตอนนี้เดินไปดูมันก็เดินไม่ได้พ่อน้ำเต็มเลยเนี่ย ทำยังไงครับ
อ่า ผมขี่รถเลย
อ๋อ
ขี่รถไปเมื่อว่าบางที่ป่าเรือไปแต่ตอนนี้เรือไปไม่ได้แล้ว
ฮะฮะ ฮะ
ป่ารถเลย
ผมแนะนำพ่อนะพ่อนะ ลงทุนสักหน่อยบินโดรนครับ <laughs> เอาโดรนมาบินเลยเอาไหม เอาโดรนมาบินเลยว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนบ้างอย่างเงี้ยฮะเอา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 
ครับ
สีสะท้อนแสงแต้มหัวมันหน่อยนี่คือวัวของเราควายไอ้ควายของเรา
อ่าไม่ไม่ตรงกับ
ไม่ ไม่ต้องกันนะพ่อนะแต่มันสบายจริงๆครับเลี้ยงควายน้ำคือปล่อยให้ควายน้ำเนี่ยเขาหากินได้แบบตามธรรมชาติเลยบางทีวันสองวันเขาจะกลับมาที่คอกคุณพ่อก็ไม่พะวงอะไรเพราะว่าหนึ่งแถวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับชุมชนแถวนี้ดีอย่างไม่มีการลักขโมยมีบ้างก็นิดหน่อยนะครับคือถ้าบอกไม่มีเลยพ่อก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้มีบ้างก็นิดหน่อย
ครับ ครับ
แต่วันนี้ผมขออนุญาตคุณพ่อนะครับ
ครับ
ขออนุญาตที่จะ ไปบินโดรน หมายถึงว่าเราจะบินบนอากาศเราจะหาหาดูฝูงควายน้ำ
อันอันนั้นลงลงบินเล่ลูก
ครับครับ
อันผมว่าหน้าปบนี่
ตรงแถวนี้นะ
เพราะว่าอีบอกว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้คือบอกไม่ถูก
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าบอกแต่ว่าตาบินโดนตัวเดียวก็เห็นนี่
เห็นเลยใช่ไหมครับเห็นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพ่อวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ให้ความรู้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง
ครับ ครับ
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ผมและทีมงานจะได้มาเยี่ยมคุณพ่ออีกนะครับ
ครับ
จะได้มาดูบรรยากาศ
ถ้าถ้าว่ามาดีลังนั้น
ครับ
คือ มกรา
มกรา
กลับมาได้เลยครับ
เพราะ
มาได้เล่งว่าเล่กว่าได้ไม่ตุกตัวเลยครับ
อ๋อ
ถ้ามกราแล้วเอ่อพฤศจิกา
ครับ อืม
เดี๋ยวตันว่านั้นคือตุงนั้นมันมั่วแต่ว่าถ้าว่ามกราอันคือมา
ครับ มาเลย
มาได้เลยครับ
มาได้เลย อ๋อครับผมขอบคุณจำไว้นะไอ้พวกไอ้ควาย <laughs> ไม่ใช่น้องๆทีมงานผมครับเขาเขาจะไปเช็คเวลาว่าเวลาไหนที่จะมาพ่อเออมาเจอพ่อได้เวลาไหนที่ควายจะเยอะ
ครับ อ่าถ้าว่าไม่ตายเที่ยวโกนั้นผมว่ามาได้ทุกเวลาแต่แต่ว่าผมไม่ตายเลย
ครับผม โอ้ยังยังพ่ออยู่ด้วยกันนานๆอยู่ด้วยกันนานๆ
อืมเนี่ย
ไปดูราคาน้ำมันสักลิตรละร้อยก่อนค่อยตายพร้อมกันนะพ่อ <laughs> ขอบคุณมากครับวันนี้เพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้ม
ครับ
ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณพ่อและคุณแม่นะครับที่อำเภอควนขนุนที่ทะเลน้อยแห่งนี้นะครับ สุดยอดมาก ต้อนรับได้ดีมากนี่ผมนี่แหละครับผมรัก ต่างจังหวัดเพราะอย่างนี้ทำกับข้าวกับปลาให้เรากินแล้วเห็นไหมควันขโมงโฉงเฉง
เออโกกล้วยกล้วย
ฮะ
โกกล้วย
ไอ้
<laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าอีกินก็ทำได้ลูก
ไอเราไอเราก็นึกว่าทำกับข้าวอะไรกิน ก่อไฟให้ควายไล่มันแรง ครับผม ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเพจหน้าเราเจอกันใหม่นะครับผมเต๋อศักดิ์สยามจะพาท่านไปไหนจะพาไปเยี่ยมเกษตรกรจะพาไปเยี่ยมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาหารการกินการรับประทานอร่อยที่ไหนเดี๋ยวจะพาท่านไปดูพาท่านไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ครับ
subscribe ทุกช่องทางเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้ม <laughs> พ่อครับ
ครับ
โทษฮะช่วยทำหน้าเหมือนผมใส่ อ่ะเอา หันไปทางนู้น
ทำทำไม่ได้เลยครับ
เราลองทำที่พ่อรูปหล่อเอาทำ
อืม
<laughs> ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานนานๆครับ
ครับ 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 ครับ
หลายคนที่ได้เห็นอาจสงสัยว่ามันว่ายน้ำได้ด้วยหรืออันที่จริงคือที่ทะเลน้อยแห่งนี้เป็นทะเลสาบที่มีน้ำลึกประมาณหนึ่งหรือสองเมตรเท่านั้นแต่ช่วงที่ผ่านมาทะเลน้อยมีน้ำท่วมขังขาดแคลนอาหารอย่างหนักทำให้ควายน้ำตายไปแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวหลังจากน้ำท่วมขังได้สี่เดือนทางจังหวัดก็เร่งช่วยเหลือเอาน้ำหญ้าแห้งและแร่ธาตุแจกจ่ายเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กับมันขึ้นมาได้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ผมบอกว่าสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับระยะทางห้ากิโลเมตรมาจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเพื่อจะข้ามไปที่ อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง